สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมวยพากินอีกแล้วค่ะ เวลานี้ก็ประมาณจะสามทุ่มแล้ว ฉันอยากกินส้มตำแก ได้นี่มาค่ะ ได้ส้มตำตำซั่ว เป็นชุดนะเธอ เป็นชุดขนมจีน มีขนมจีนนิดนึง แล้วก็มีเส้นมะละกอ มีมะนาว มีพริก ก็คือมีผักให้หนึ่งหนึ่งใบ ผักสลัดหนึ่งใบค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าให้ด้วยเธอ ผักแก้มวันนี้ก็จะมีกระเจี๊ยบสด เขาเขาเรียกกระเจี๊ยบไหมอะเออ แล้วก็แตงกวาเนาะ แล้วก็ เออ มีผักสามชนิดแค่นี้แหละ ลูกชายก็กำลังจะเข้านอนแล้ว ไม่ให้กินด้วยนี่มาเลยจ้ะ มาซวบคำแรกกันเลย มาซวบคำแรกกันเลย อืม อืม ผักอันนี้มันจะรสชาติขมๆนิดนึงเนาะ แต่เรากินได้ ไม่อยากกินข้าวอ่ะเธอป๊าป๊าก็ป๊าป๊าก็กินลาบปลาดุกแม่ค้าไป น้องซันเดย์ก็กินไก่ทอดไป กินกันคนละเมนูนะ บ้านนี้ไม่บังคับกันคำใหญ่ไปเลยอืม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 ฟินสุดๆ เดี๋ยว ลองน้องกระเจี๊ยบสดดู อืม มันก็ไม่ค่อยลื่นเนาะ ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะอืมมาต่อคุณค่ะ กระเจี๊ยบ อืม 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 เลิศอยู่นะว่าไม่ได้ มีชุดหนึ่งยี่สิบห้าบาทก็คือคุ้มเลย มีปลาร้ามีทุกอย่างสำหรับคนที่ไม่ได้มีวัตถุดิบเยอะเนาะ ขออนุญาตใช้มือเธอ โอ้ยคือลุยเถอะล่ะ ขออนุญาตอาชีเป็นภาคที่แบบ อืม สะใจ เผ็ดอยู่เด้อ ลูกชายบอกว่าขอกินด้วย บัว มันเผ็ดไหม อืม อืม ใส่บักกอกก่อน สามีก็บ่น ไม่ยอมกินข้าวด้วยกัน เอ้า มักไผมักมันแม่สาว บ่อยาก อั่น ลาบปลาดุกแหม อยากตำบักหุ่งหยังก็ว่าไปเนาะ แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อืม ทั้งบักนาวทั้งบักกอก มะนาว ใส่ลูกหนึ่งเต็มๆ อยากกินส้มๆเนาะเธอ อืม อาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เวียนหัว โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ กินไปกินมา ขออภัยคนที่นอนแล้ว อืม ซื้อแตงกวามา ถุงละยี่สิบ กรอบ ปานนั้นลูกชายสิมากินนำเผ็ดเป็นอ้ามะเขือเทศ อืม เผ็ด น้ำตาจะไหล ไม่เยอะนะพริกอะแต่ตำละเอียดไง อืม กินน้ำก่อนบ๊ายบาย โอ้ย เผ็ดแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็ส่ำนี้ล่ะเธอ บ่ไหว เผ็ดแฮง